โอเค สวัสดีจ้า กลับมาพบกับเฟิร์สอีกแล้วและรีวิวไปเรื่อย อี พี นี้ก็ อี พี ที่เจ็ดแล้วเนาะ แล้วก็ อี พี นี้เราบอกเกริ่นไปตั้งแต่ อี พี ที่แล้วใช่ไหมเมื่อวานว่าวันนี้เราจะมานำเสนอในส่วนของ ไดเทคพลัสหรือแผ่นปิดรอยต่อหลังคาแบบว่าหลังกันน้ำรั่วอะไรอย่างเงี้ยบนหลังคาใช่ไหม แล้วก็ขอสารภาพนิดนึงคือจริงๆแล้วเราจะต้องพาน้องคมก็คือ อี พี ที่แล้วสามารถกลับไปย้อนดูได้ในหน้าเพจเนาะ แบบเขาจะมาอธิบายในส่วนของอ่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้ใช่ไหมแต่เผอิญว่าเราอะ ไปทำธุระข้างนอกกลับมาคือน้องไม่อยู่แล้วจ้า <laughs> เราก็ต้องเออรับผิดชอบเนาะเราพูดไว้แล้วเราก็เลยต้องมาเหมือน present สินค้าเอง โดยเราก็จะ present ในส่วนที่เราเข้าใจเนาะส่วนอ่าขอบอกไว้ก่อนเลยถ้าสมมุติมีใครรู้สึกฟังแล้วก็แบบมีข้อสงสัยอะไรเงี้ยก็ให้ทิ้งคำถามไว้ที่คอมเมนต์ของไลฟ์นี้ได้เลยเนาะเดี๋ยวเราจะไปถามผู้เชี่ยวชาญแล้วก็เอามาตอบกันในภายหลังนะคะโอเค งั้นเราไปเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าวันนี้ก็จะมา present ในส่วนของอ่า แผ่นปิดหลังคาอันนี้ยี่ห้อ Profast เนาะอ่านี่ดูใกล้ๆ อ่าลักษณะของแผ่นอันนี้จะเป็นกล่องบรรจุผลิตภัณฑ์เนาะส่วนของจริงมันจะเป็นแบบนี้ก็คือห่อมาแบบม้วนกลมๆอย่างนี้แต่พอคลี่ออกแล้วเนี่ยมันจะยาวประมาณสามเมตรหรือสามร้อยเซนก็คือไอ้ตัวเนี้ยเขาจะมีให้สามไซส์สวัสดีจ้าคุณที่เข้ามาใหม่อ่ะตัวเนี้ยเขาจะมีมาให้สามไซส์นะก็คือสิบคูณสามร้อย ยี่สิบคูณสามร้อยแล้วก็สามสิบคูณสามร้อยก็แล้วแต่ว่าเราอ่ะใช้แค่ไหนพอแล้วก็คำนวณเอาเนาะอันนี้จุดเด่นจุดเด่นของมันเลยก็คือเขาบอกว่ามันเป็นแผ่นยางยืดหยุ่นตัวดี ก็คือให้ตัวได้อ่าแล้วก็ดัดดัดเข้ากับรูปลอนหลังคาได้ง่ายก็คือแบบหลังคาทรงมาแบบไหนอันนี้ก็คือแบบให้ตัวได้หมดอ่ากาวเหนียวยึดติดแน่นไม่หลุดล่อนง่ายอ่ากันน้ำได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือ แผ่นหลังคารั่วเนี่ยหายห่วงไปได้เลยถ้าใช้อันนี้นะเออแล้วก็เสริมด้วยเส้นใยไฟเบอร์ช่วยให้แข็งแรงไม่ฉีกขาดก็คือเนี่ย ไอตัวไอตัวผลิตภัณฑ์เนี้ย ข้างในเขาก็จะไม่ใช่แค่ว่าเป็นกาวกับไอตัวอะไรวัสดุของเขาอย่างเดียวเขายังเสริมด้วยเส้นใยไฟเบอร์เพื่อกันเวลาเราเอาไปใช้งานเนี่ยแล้วแบบเวลาฉีกใช้อะไรเงี้ยแล้วมันจะเกิดการฉีกขาดได้ง่ายนะเออ แล้วก็ทนต่อความร้อนและรังสี ยู วี ได้สบายๆเพราะว่าถ้าใช้ใช้ภายนอกแล้วมันไม่ทนความร้อนไม่ทน ยู วี โดยเฉพาะแดดบ้านเราเนี่ยเป็นอย่างนี้เนาะถ้าไม่ทนก็ ก็คือจบอะนะ อ่าแล้วก็อันสุดท้ายจุดเด่นก็คือมีอายุการใช้งานที่ยาวนานเออประมาณนี้ ไอ้ส่วนของตัวเนี้ยก็คือเป็นขนาดยี่สิบคูณสามร้อยเซนยี่สิบจะเป็นความกว้างสามร้อยก็คือความยาวเนาะ อะไรต่อดีอะ ก็คือผลิตภัณฑ์ใช้งานง่ายสะดวก แล้วก็เขาบอกว่ามันมีเส้น อะไรนะ เส้นระยะ ใช้งานสะดวกก็เราก็ไม่ใช่ช่างก็เลยไม่แน่ใจว่าไอ้เวลาเอาไปใช้จริงเส้นระยะนี่มันจะบอกในส่วนไหนก็คือถ้าใครเป็นช่างหรืออะไรเงี้ยก็น่าจะเข้าใจในส่วนนี้ได้อยู่เนาะเออ ก็ประมาณนี้เนาะจุดเด่นของเขา สำหรับตัวที่แบบว่าใช้กับหลังคารั่วซึม และกำลังหาแบบตัวช่วยในการแบบ การรอยรั่วซึมก็ตัวนี้ก็ตอบโจทย์แผ่นปิดรอยต่อหลังคารั่ว เออถ้าใครรู้สึกว่าคลิปนี้มีประโยชน์อยากจะแชร์ต่อหรือมีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมในตัวผลิตภัณฑ์นี้หรือผลิตภัณฑ์อื่นๆในกลุ่มของวัสดุก่อสร้างก็สามารถคอมเมนต์หรือสอบถามมาที่ทางเพจหรือทาง inbox ข้อความอะไรได้เลยนะคะเออวันนี้ก็มาแบบโคตรรวดเร็วอ่ะคือเราก็ เสียดายเนาะแบบว่ามัวออกไปทำธุระข้างนอกมันก็จำเป็นนะเนาะกลับมาก็เลยไม่ทันได้แบบให้น้องคมแบบผู้เชี่ยวชาญด้านนี้จริงๆมาอธิบายแต่ก็ของเราก็ประมาณนี้ อ่า so ถ้าใครอยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมก็นี่เดี๋ยวขอทิ้งไอตัว สแกน คิว อาร์ code ไว้ ชัดปะเนี่ยอ่ะเข้าไปนี่สแกน ดูได้เอ๊ะสแกนได้หรือเปล่านะลองลองดู เผื่ออยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวผลิตภัณฑ์นี้เนาะ วันนี้ก็ ประมาณนี้แล้วก็ อย่าลืมติดตามชมไลฟ์หน้าเราจะมาไลฟ์ในเรื่องของอะไรกันอีกกับรีวิวไปเรื่อย อี พี ต่อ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 ไปหรือใครแบบมี มีอะไรอยากจะแนะนำให้เราออกมาพูดอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถทิ้งในคอมเมนต์ไว้ได้เลยเนาะเดี๋ยว อี พี ต่อต่อต่อไปเนี่ยเราจะมาพูดให้ฟังเนาะวันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ไลฟ์หน้าบ๊ายบายค่ะ